ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Puk Pik ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่กันที่ในหน้า Holdbot นะคะ ซึ่งเป็น เว็บไซต์นะคะที่ทำการซื้อขายนะคะ โดยใช้ robot นะคะในการทำการเทรดนะคะ แล้วก็บริหาร เงินทุนในพอร์ตเรานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับตัว Holdbot เองนะคะ ถ้าเราทำการ เข้าไปทำการเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ลงทุนนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับตัว Holdbot เองเนี่ย ก็เริ่มต้นง่ายๆเนาะ โดยการทำการ สมัครเข้าไปในเว็บ Holdbot นะคะ แล้วก็ทำการ Connect นะคะ ในส่วนของ Exchange ที่รองรับนะคะ กับตัวเว็บ Holdbot นะคะ Send API Key นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้บอทนะคะทำการซื้อขายตาม strategy ที่เราได้ตั้งไว้นะคะ โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็มีหน้าที่เพียง manage นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของตัว ผลตอบแทนที่เราได้รับนะคะ เท่านั้นนะคะ ก็สามารถนะคะ สร้างนะคะในหน่วยการลงทุนของเราขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับการทำ passive income นะคะ ซึ่ง Puk Pik เองนะคะก็มองว่าตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็สำหรับราคานะคะในการเช่าบอทตอนนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ย เปิด หรือว่ามีบัญชีนะคะใน Exchange นะคะของเราเนี่ย น้อยกว่า 500 เหรียญนะคะ จะมีค่าธรรมเนียมนะคะอยู่ที่ 3 เหรียญต่อเดือนนะคะ หรือว่าประมาณ 100 บาทนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100 บาทต่อเดือนนะคะ ในการให้บอททำการซื้อขายนะคะ ให้กับเรานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของแพ็กเกจที่ 2 นะคะ ระหว่าง 500 นะคะ ถึง 1,000 เหรียญทุนของเรานะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ หรือว่าค่าบริการในการใช้บอทเนี่ยอยู่ที่ 6 เหรียญนะคะ แล้วก็มากกว่า 1,000 เหรียญเนี่ยก็จะอยู่ที่ 14 เหรียญนะคะ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะคะ ในส่วนของตัวนี้เองนะคะ Puk Pik เนี่ยก็ได้ทำการลงทุนไว้นานแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมติว่า เรามีเงินทุนนะคะ ต่ำกว่า 500 เหรียญเนี่ยมันจะให้ใช้บริการฟรีนะคะ ก็ ลองลงทุนมาเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของผลประกอบการกันนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยก็จะพาในมาดูในส่วนของการอัปเดตในส่วนของ Holdbot ก่อนเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของ Holdbot นะคะ ซึ่ง เป็นเขาเรียกว่าตัวบริหารพอร์ตนะคะ แล้วก็ทำการซื้อขายโดยบอทนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาทำการเทรดซื้อขายเองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆนะคะ ได้เขาเรียกว่าได้ดูกันเนาะ เผื่อใครกำลังมองหานะคะหนึ่งตัวช่วยในการเทรดนะคะ เรามาดูกันนะคะในพอร์ตของ Puk Pik เองเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะลองล็อกอินเข้ามาในระบบของ Holdbot นะคะ หน้าตานะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่ง Puk Pik เองเนี่ยได้ทำการอัปเดตรีวิวไปรอบหนึ่งนะคะเมื่อนานมาแล้วนะคะในส่วนของตัว Puk Pik เองเนี่ยก็เริ่มลงทุนในส่วนของตัว Holdbot นะคะตั้งแต่ ปี 2020 นะคะหรือว่าประมาณเกือบปีละเพราะว่าตอนนี้นะคะก็คือประมาณปี 2021 นะคะก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณเกือบปีนะคะในการลงทุนนะคะเริ่มต้นเนี่ยของ Puk Pik เองเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่200เหรียญนะคะหลังจากนั้นเนี่ยบอทก็ทำการซื้อขายนะคะมาเรื่อยๆเนาะจนพอร์ตปัจจุบันเนี่ย Puk Pik เองเนี่ยเริ่มต้นที่200เหรียญนะคะปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ประมาณ450กว่าเหรียญละซึ่ง volume นะคะแล้วก็ในส่วนของ value นะคะเขาเรียกว่ามูลค่าพอร์ตปัจจุบันของ Puk Pik เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ451เหรียญนะคะหรือบวกมาที่240เหรียญนะคะจากเงินทุนเริ่มต้น200เหรียญนะคะในส่วนของตัวนี้เองนะคะของ Puk Pik เองเนี่ย จะเป็นในส่วนของการ ใช้ พอร์ตบัญชี Holdbot เนี่ยเชื่อมต่อกับเว็บ Exchange Bittrex ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีการทำการ rebalance นะคะ แสดงนะคะว่า ทุกๆ7วันนะคะก็คือมันจะทำการ rebalance นะคะก็คือวันนี้นะคะก็คือวันที่5นะคะที่เราทำการ เขาเรียกว่าอัดวิดีโอนะคะบอทนะคะก็ได้ทำการ rebalance ซื้อขายไปให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ครั้งต่อไปก็จะเป็นวันที่12ตัวนี้นะคะของ Puk Pik เองเนี่ยเมื่อก่อนน่ะตั้งแต่ปี 2020 เนาะที่เริ่มลงทุนเนี่ยตรงนี้เนี่ยพอร์ต Puk Pik มีต่ำกว่า500เหรียญนะคะดังนั้นนะคะในส่วนของ แพ็กเกจหรือว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ของ Puk Pik ก็จะเป็นแบบฟรีนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าใครเริ่มสมัครเข้ามาใหม่นะคะจะเสียค่าธรรมเนียมนะคะอยู่ที่3เหรียญนะคะต่อเดือนหรือว่าประมาณ100บาทนะคะต่อเดือนนะคะถ้า เงินลงทุนเราต่ำกว่า500เหรียญนะคะก็เป็นหนึ่งอีกเขาเรียกว่าอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะเรามาดูกันนะคะในส่วนของ portfolio ของ Puk Pik เองนะคะบอทเนี่ยจะทำการซื้อขายนะคะแบ่งแยกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราไปทำการตั้งค่าไว้นะคะซึ่ง Puk Pik เองนะคะก็มีตามนี้เลยนะคะก็คือมี Bitcoin 44% Ethereum นะคะ 18% นะคะตรงนี้นะคะมันก็จะทำการซื้อขายให้อัตโนมัตินะคะซื้อขายอัตโนมัติยังไงนะคะเรามาดูกันเนาะในส่วนของการเทรดตรงนี้นะคะ ทุกๆวันนะคะ พอร์ตตัวเขาเรียกว่าบอทนะคะก็จะมีการ ทำการซื้อขายนะคะยกตัวอย่างอย่างวันนี้นะคะวันที่5นะคะก็คือ บอทนะคะได้ทำการ เปลี่ยนนะคะจากเหรียญ Ethereum นะคะไปเป็นBTC นะคะจำนวน 13 เหรียญนะคะ ซึ่งในส่วนของการเทรดเนี่ยเราก็จะได้รู้เลยนะคะว่าแต่ละวันนะคะมันเปลี่ยนเป็นตัวไหนบ้าง อันนี้ก็คือเปลี่ยนจาก BTC ไปเป็น USDC จำนวนเท่านั้นเท่านี้นะคะตามสัดส่วนที่เราทำการตั้งค่าไว้นะคะ เรามาดูในส่วนของ Bittrex กันดีกว่านะคะ ซึ่งมา relate กันหรือเปล่านะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย Puk Pik เองนะคะทำการเขาเรียกว่า ผูกนะคะบัญชี Holdbot เนี่ยไว้กับ Bittrex นะคะเรามาดูกันนะคะในส่วนของออเดอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ Puk Pik เองนะคะไม่ได้ทำการซื้อขายนะคะ ไม่ได้เข้ามาทำการซื้อเองนะคะ หรือว่าทำการ ขายเองนะคะ แต่ว่า transaction ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นการทำงานของบอท ทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูกันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ย อย่างที่ เราไปดู transaction กันเมื่อกี้นะคะ ก็คือในส่วนของตัว วันที่ 5 นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจาก Ethereum นะคะไปเป็น BTC นะคะ มาดูใน Bittrex นะคะ ก็มีการขายนะคะ BTC ต่อ Ethereum เนี่ย ไปจำนวน 0.01 นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะแสดงเป็นในส่วนของตัว มูลค่านะคะเป็น Bitcoin นะคะ แต่ไม่ได้โชว์เป็นเหรียญเนาะ แต่ว่าทุกๆวันนะคะ มันก็จะทำการซื้อขายเนี่ยตาม ให้เรานะคะ ก็คือเราไม่ต้องมานั่งทำการซื้อทำการขายเองนะคะ transaction นะคะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ เกิดจากการที่บอทนะเข้ามาทำการบริหารนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของอัตราส่วนการ ให้บอทบริหารกันนะคะ เราสามารถจัดพอร์ตนะคะ ตามเขาเรียกว่าตามความต้องการของเราเลยนะคะ ในส่วนของตัวโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ย มันจะมีในส่วนของตัวแพลตฟอร์มนะคะ การลงทุนแล้วก็ในส่วนของอัตราส่วนนะคะ ให้เราเลือกนะคะว่าเรา อยากจะมีสัดส่วนนะคะ แต่ละเหรียญเท่าไหร่นะคะ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ ก็คือที่ Puk Pik ลงทุนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโฮ10 ตรงนี้นะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าโฮ10 คืออะไรนะคะ ก็จะมี ในส่วนของอัตราส่วนนะคะของ BTC เนี่ยอยู่ที่ 44% นะคะEthereum นะคะอยู่ที่ 18% นะคะ แล้วก็เหรียญอื่นๆนะคะ อย่างยกตัวอย่าง XRP อยู่ที่ 6.1% นะคะ ตัวนี้เนี่ย ก็คือ มาดูในอัตราส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือเราก็จะมีเหรียญตามที่ ในส่วนของโมเดลนะคะ การบริหารพอร์ตของเราที่จัดไว้นะคะ ก็จะมีตามนี้นะคะ เมื่อไหร่นะคะที่สมมุติว่าตอนนี้เนี่ย เราโฮเหรียญนะคะเราก็มีอัตราส่วนของ Bitcoin นะคะอยู่ที่ 44% นะคะ เมื่อไหร่นะคะที่ Bitcoin มันเพิ่มขึ้นมา 45 หรือว่า 48 นะคะ มันก็จะทำการขายออกนะคะ เพื่อให้ Bitcoin ของเรานะคะเหลือในจำนวน 44%นะคะ ซึ่งมันจะทำการ rebalance นะคะทำการเทรดอะไรต่างๆ ให้เรานะคะ ให้พอร์ตของเราเนี่ย สมดุลกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคอย manage ต้องไปทำการซื้อต้องไปทำการขายนะคะ แล้วก็ข้อดีในส่วนของการใช้งาน Holdbot ตัวนี้นะคะ เรายังสามารถนะคะเข้าไป create นะคะ ในส่วนของอัตราส่วนนะคะที่เราต้องการได้นะคะ เช่นแบบใครอยากจะ ใช้ Bitcoin 50% 100%นะคะ เราก็สามารถเข้าไปทำการปรับตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการ อัตราส่วนเป็นยังไงนะคะ Bitcoin 100%เลยหรือเปล่า หรือว่าอยากจะเพิ่มในส่วนของตัว Ethereum เข้ามานะคะ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ให้เป็นตัวอย่างนะคะ อยากจะให้แบบอย่างละ 33%นะคะ หรือว่าอยากได้เหรียญตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถปรับเข้ามาแต่งค่าได้นะคะ ซึ่งมันก็ง่ายเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของการเซตค่านะคะ การตั้งค่าเนี่ยก็คือง่ายๆเลย แล้วก็ไปในส่วนของตัว setting นะคะ แล้วก็ไปทำการผูก API นะคะ ของแต่ของเขาเรียกว่า ของ Exchange นะคะ ที่ เขานะคะรับเนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงบวกตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีหลากหลาย Exchange เลยนะคะที่รองรับนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Binance นะคะKraken ตรงนี้นะคะ Coinbase นะคะ มี KuCoin ด้วยนะคะ มี Bittrex นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Binance US นะคะ ซึ่งเราสะดวกตรงไหนนะคะ เราก็สามารถนะคะ เอาบัญชีของเราไปทำการผูก แล้วก็ กำหนดอัตราส่วนนะคะ แล้วให้บอทนะคะทำงานหรือว่าทำการเทรดให้เราได้อัตโนมัตินะคะ ก็เอามาฝากไว้นะคะ เป็นอีกหนึ่งนะคะ เว็บไซต์ดีๆนะคะ ที่ อยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ การบริหารพอร์ตด้วยบอทนะคะ ซึ่ง Puk Pik เองก็มองว่านะคะ มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง passive income นะคะ ถ้าเราแบ่งอัตราส่วนดีๆ ทำการจัดการ manage ดีๆนะคะ เงินของเราเนี่ยก็จะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอย่าง Puk Pik เองเนี่ย จริงๆตอนลงทุนนะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังเนาะตั้งแต่ ต้นปี 2020 นะคะ ก็คือเราก็ลงทุนไปแล้วไปแค่ 200 เหรียญนะคะ แล้วก็บอทเนี่ยก็ทำการเทรดทำกำไรมาให้กับเรานะคะ รวมถึงตอนนี้นะคะ ราคาบิตคอยน์นะคะ ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะคะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมีมูลค่านะคะ เพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่บิตคอยน์ขึ้นอย่างเดียวนะคะ ก็จะทำให้พอร์ตของเราโตนะคะ ก็คือในส่วนของตัวอัตราส่วนที่ปิ๊กนะคะทำการตั้งค่าไว้นะคะ มันก็คือเป็นอัตราส่วนเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีการทำการซื้อขายไปมาตลอดเวลาแบบนี้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่ง manage เองนะคะ ก็เอาฝากไว้ก็แล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของตัว Holdbot นะคะ ในการอัปเดตนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ คอยติดตามนะคะ ก็ฝากไว้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไปทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะให้แอดมินนะคะทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมในส่วนไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์แจ้งให้แอดมินได้ทราบกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ